อ๋อคืนเดียวเลยเนี่ย
เอาตลับเมตรเอาวัดไว้ก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ WutJC บูรพาครับวันนี้ก็ พา เอฟ ซี มาชมสวนสวยๆนะฮะที่หนองคันทรงนะฮะโอ้โหช่วงนี้กำลังแบบเออเจอวิกฤตใบอ่อนกันเยอะมากเลยนะฮะแต่ละสวนแต่ละเจ้านะฝนเยอะอะไรเยอะแต่ดูใบสวนนี้นะฮะโอ้โหดูของลุงนี่ฮะแล้วใบดูลูกนะฮะที่เคยร่วงโอ้โห
อืม
นี่ดูฮะร่วงแบบเยอะมากเลยนะแต่ดูตอนนี้ขึ้นลูกแบบ สุดๆเลยนี่ฮะอ่าเริ่มขึ้นลูกแล้วใบอย่างนี้เลยนะครับ
อยู่แล้วเซ็งเลย
ดูเก็บสารอาหารแล้วลุงประทับใจ
เลยนี่เฮียเฮีย
นะ
นี่ฮะลุงประทับใจมากโอ้โห
เออเจ้าของสวนค่ะ
เจ้าของสวนนี่ฮะประทับใจมากแล้วก็อันนี้ต้นนี้โหดูอย่างดกเลยนะฮะ
อย่างดกเลยค่ะ
นี่โอ้โหปีแรกเลยแล้ว
เป็นปีแรกเลย
ปีแรก
ออกอย่างนี้เลยนี่ฮะ
อีกสองวันครบสี่ปี
ปี
โอ
อีกสองวันคร้บสี่ปีใช่ไหมเฮีย
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาหกห้าครบสี่ปี
หนึ่งเมษาโอ้ครบสี่ปีนี่ฮะ
ก็สวนแปลงนี้จากที่ว่ามันรัดใบอ่อนใช่ไหมเฮีย
แล้วดูใบอ่อนก็ยังไหลอยู่อย่างนี้นะแต่ว่าตอนนี้เริ่มแก่แล้วเริ่มเริ่มมีใบแก่ใบอะไรแล้วนี่ฮะดูใบหนาใบตัน
อ่า อ่า เริ่มแก่แล้วใช้ ใช้วินโกไปสองครั้งเนาะเฮียเนาะ
แล้วใบสวยด้วยนะ
อ่าใบสวยเลยนี่ฮะ
อ่า
นี่ค่ะใช้วินโกไปสองครั้งพลิกใบเลย
อ่า นี่ฮะลุงเจอผลิตภัณฑ์ดีๆเลยเอามาลองใช้เองแล้วดูโอ้โหแบบภูมิใจเลย
สีสีฮะ โอ้
<laughs> นี่ฮะโอ้โห
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนแค่โดนแค่สะกิดร่วงนะ
อ๋อ
สะกิดไม่ร่วงเลยนะเขย่าครับไม่มีร่วงครับเห็นไหม
อืมนี่ฮะ
โอ้โหฮะ
แล้วขึ้นลูกเร็วมากเลยแล้วก็หลายต้นแล้วดูใบนะโอ้โหใบอย่างนี้เลย
ครับ ดูใบดูใบ
งาม
นี่ฮะใบงามใบใหญ่มากเลยแล้วก็ใบอ่อนแต่อย่างนี้จริงแต่ลูกก็คือหยุดร่วงแล้วแล้วก็คือถีบถีบลูกเอ่อเล็กๆทิ้งหมดแล้วแล้วก็เท่ากับชุดนี้ก็ขึ้นลูกหมดแล้วนี่ฮะ ขึ้นลูกหมดแล้วนี่ฮะดูฮะแล้วใบยังไหลอย่างเงี้ยขึ้นลูกหมดแล้ว
ตอนเนี้ย
อ่าดูสี่ปีโอ้ตัวนี้ดกหน่อย
นี่ต้องต่อ อืม
นี่ฮะเราดูใบออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ลุงพ่นไปกี่วันนะที่ลุงพ่น
สี่วัน
สี่วัน
สอง
สองรอบนะ
ไปสองครั้ง
สองครั้งสี่วันคือลองดู
อืม
นี่ฮะเราดูออกอย่างนี้เลยแล้วดูต้นนี้ <laughs> โอ้โห เห็นไหมฮะโอ้โห
ไม่เคยหลวงเลยเนี่ย
ยิ่งกว่าทุเรียนพวงอีกโอ้โหดูนู่นดิโอ้โหสี่ปีนะทุเรียนปีแรกนี่ฮะลุงทำสารไหมเนี่ย
เออ
ทำสารไหม
ทำ
ทำสารโฉบสารไปหน่อยใช่ไหม
จบสารไปบางๆ
อ่าโฉบบางๆแต่ดูสภาพต้นนะดูยังแข็งแรงอยู่นี่ฮะ
โคนนะ
โอ้โหดูเห็นไหม
สวยมาก
อืม
สี่ปีทำได้ขนาดนี้ต้นนี้ก็โหเป็นหมื่น
ต้นนี้ก็เป็นหมื่นแล้ว
<laughs> นี่ฮะแล้วดูใบ
มือ
แต่ไอเนี้ยตั้งปีได้สวยมากนะ
ใบอย่างนี้นะแต่ลูกแต่ลูกถีบขึ้นภูหมดแล้วนะ
อ่า
เออ
ดูดิแล้วดูใบไหลอย่างนี้จริงแต่ว่าลูกถีบนะ
เดี๋ยวเดือนสุดท้ายมันจะปบเหรอ
เออแล้วคือใบทรงครัวชุดใหม่ถ้าว่ามันได้ลงครัวชุดใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมด้วยแล้วเร็วด้วยแล้วลูกไม่ร่วงนะฮะตรงนี้
อืม อ่า
แล้วแมลงแทบไม่ค่อยมี นี่ฮะโห
อืม
ยา
น้อยมาก
มันยาตายหมด
เออตายหมดแล้วดูดูใบ ดูไหลมันดิโอ้โห
อืม
คืออาหารแบบเต็มเต็มเลย ดูนะดูแต่ละชุดนี่ฮะดู
เต็มเลย ใบพริกสวยมาก
โอ้โหแบบ
ใบเอาใหญ่เอาใหญ่ยาว
ขึ้นสวยเลยอะ ลูกมีแต่ใบโอ้โหสุดยอดเลย อ่า วันนี้มาชมสวนสวยๆก็ก็จะมีเอ่อมูซันคิงมีแล้วก็เอ่อ มีหลงลับแล อ่าหลงลับแลประมาณหกสิบต้นนะแล้วก็ต้นคู่มีแล้วก็ มีเอ่อ เดี๋ยวผมเห็นลูกมูซันคิงอยู่ลูกนึงตะกี้เดินมาเขาออกอยู่ลูกนึงมูซันคิงต้นนู้น อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ มูซันคิงมูซันคิงเขามีลูกแล้วนะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งลูกเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นู่นมูซันคิง เอ๊ะเมื่อกี้เดินมาแป๊บๆหายไปแล้ว <laughs> อ่าสวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่หนองคำทรงนะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ เอ่อหนึ่งตัวที่ผมเพิ่งเจอเหมือนกันผมก็มาเจอกันในสวนนี่แหละฮะ แล้วเขาก็คือเหมือนช่วยเรื่อง ใบอ่อนให้ให้เพเร็วขึ้นแล้วก็ ใบสมบูรณ์ขึ้นนี่ฮะใบสมบูรณ์ขึ้น นี่นี่มูซันคิงนี่ฮะต้นนี้ นี่ออกลูกปีแรกเหมือนกันก็ประมาณนี้แล้วเหมือนกันลูกเดียว นี่นะฮะมูซันคิงที่นี่อ่าดูผิวใส ดูโครงสร้างต้นนี่ฮะมูซันคิงที่ผมบอกถ้าแต่งไม่ดี ต้นมันจะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมจะขึ้นแบบเป็นเหมือนฝาชีหงายอ่ะแล้วก็กิ่ง โยงเยงมันจะไม่เป็นฉัตรเหมือนหมอนเห็นไหมอันนี้หมอนนะ แต่ดูหมอนดูใบหมอนโอ้โห ไหลจริงนะไหลแต่ว่าใบเต็มใบใหญ่ นี่ฮะ นี่ฮะอันนี้ลูกยังอยู่นะลูกยังอยู่แต่ว่าดูใบ อูใบไหลอย่างนี้เลยนะฮะดูดิ คือใบแก่เร็วมากสี่วันใบแก่เร็วมากเลยนี่ ยาวแบบประมาณอย่างนี้ผมเลย ฝ่ามือฝ่านี่ฮะ ลูกที่ร่วงไปแล้วก็ ร่วงแต่ที่เหลือนี่คือถีบขึ้นลูกหมดแล้วขึ้นภูหมดแล้วนี่ฮะ ถีบขึ้นหมดแล้วฮะ ก็คือหยุดร่วงแล้วด้วยแล้วก็หนองทรงจังหวัดตราดฝนตกเยอะนี่ฮะหนองทรงจังหวัดตราดฝนตกเยอะมากนี่ฮะ สวนสวยมากนี่ฮะระยะสิบคูณสิบนะฮะ สวยมากเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวอย่าลืมติดตามอีกคลิปนะฮะคลิปนี้ผมมารีวิวความประทับใจของลุงก่อนที่แรกผมอาจจะมารีวิว เปิดขายสวนนี้ <laughs> แต่บังเอิญมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ลุงโอ้โหได้ใช้เองอันนี้ได้ใช้เองฮะแล้วก็ถือว่าเป็นค่าธาตุอาหารที่ ถือว่าใส่ไปเต็มๆนะผมว่าเขาน่าจะใส่ไปเต็มๆก็คือพ่นสองรอบประมาณสี่วัน เห็นผลว่าเออใบ ใบอ่อนเนี่ยจะจะถีบให้ให้แก่เร็วและไหลยาวของมันคือดึงออกมาได้ได้ยาวเร็วขึ้น เหมือนเหมือนส่งอาหารได้เต็มที่ฮะ แล้วก็อาหารอ่ะพอเลี้ยงทั้งลูกทั้งใบทำให้ให้หยุดเลยคือคือคือหยุดการ หลุดร่วงของเอ่อ ของลูกที่ที่แบบคือยังไงลูกที่สมบูรณ์อ่ะคือลูกที่พร้อมขึ้นขึ้นเลยนี่ฮะ ลูกที่แบบเอ่อไม่ไหวก็ถีบหลุดแล้วก็ ก็หยุดอยู่แค่นั้นนะที่ที่ลองดูนะนี่ฮะที่ได้สังเกตดูในในต้นก็คือว่าพอต้นเลย เนี่ยพอต้นเลย สี่ปีนะฮะ สี่ปียังไม่เต็มออกประมาณนี้แล้วดูใบ โอ้โหใบอย่างนี้อย่างนี้เลยฮะดู สุดยอดจริงนี่ฮะ ใบอย่างนี้เลยดูดิ ดูใบนี้โอ้โหนี่ ไหลอย่างนี้เลยครับโอ้โห เนี่ยเราดูที่ร่วงร่วงไปแล้วนี่ร่วงไปแล้วนี่ฮะร่วงไปแล้วเราดูบนต้น ที่เหลืออยู่นี่ขึ้นลูกหมด ขึ้นภูหมดเบ่งขึ้นหมดเลยนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้สุดจริง ยอมรับเลย นี่ฮะอย่างเงี้ยที่ร่วงคือที่ที่ถีบสลัดก็คือแบบไม่สมบูรณ์เขาจะสลัดตามธรรมชาติถ้าเราไม่ได้แต่งฮะ นี่ฮะแต่ลุงเองก็ไม่ได้แต่งอยู่แล้วเพราะลุงทำไม่ไหว นี่ฮะ อันนี้เขาจะปลูกต้นคู่ด้วยนะ มีต้นคู่อยู่ ประมาณสี่สิบคู่มั้งอันนี้หมอนคู่ เออกระดุมนี่ฮะมีลูกได้เหมือนกันหมอนคู่กระดุม นี่ดูกระดุมนี่ฮะ หมอนคู่กระดุม <laughs> นี่นี่หมอนนะมีหมอนคู่กระดุม แล้วดูโห พวง <laughs> พวงมั่งอะไรมั่งแต่ว่ายอมรับว่าทุเรียนทรงปีนี้ ออกจะบิดบิดเบี้ยวนิดหน่อยไม่นิดหน่อยก็ก็ก็บางบางส่วนก็เยอะเพราะว่าใบอ่อนมันเยอะ ใบอ่อนมันออกมันทำให้ดึงอาหารเยอะนี่ฮะ แต่ว่าถ้าเราเร่งใบให้แก่เร็วให้ใบกลับมาปรุงอาหารได้เร็วเขาก็ส่งกลับมาที่ลูกใหม่แล้วมันจะถีบลูกได้ ได้ไวขึ้นเนี่ยดูอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะถีบลูกได้ไวขึ้นโอ้โห ดูดิฮะอ่า อันนี้ ถือว่า สุดยอดเลยมาดูดูลูกที่หล่น ดูลูกที่หล่นนะอ่าลูกที่หล่นที่ร่วง นี่ฮะมันจะประมาณนี้เนี่ยถีบร่วง แล้วก็ลูกที่ติดแล้วขึ้นแล้วก็อย่างนี้เลยขึ้นสวยเลยไปไปไปเร็วเลย ต้นนี้ก็กี่ลูกเข้าไปอ่ะ สามยี่สิบกว่าลูกเกือบสามสิบลูกฮะ สวนนี้เป็นสวนใหม่นะสวนใหม่มีลูกปีแรกก็ดู อย่างนี้ทั้งสวนดูฮะ อย่างนี้ทั้งสวนเลยหูแดงทั้งสวนเลยแดงเสือทั้งสวนเลยแต่ลูกที่ที่ที่หล่นแล้วก็คือหยุดหล่นแล้วแล้ว แล้วก็ประมาณว่าเออมันมันพร้อมขึ้นลูก เออเบ่งพูแล้วนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหดูดิ นี่ฮะ โอ้ สุดจริงฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าสวนอยู่ใกล้บ้านผมด้วยสวนนี้อยู่เอ่อข้ามมาอีกซอยนึงดูดิ โอ้โห ลุงบอกมาซุ่มดูช่องผมว่า นานแล้วแหละ <laughs> โทรหาให้ให้มารีวิวทีมบอกลุงทำไม่ไหวแล้วก็จะปล่อยแล้วจะปล่อยแล้วฮะสวนนี้จะปล่อยแล้วแต่อันนี้มารีวิวให้ชมเบื้องต้นก่อนนะยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวบอกละเอียดเรื่องการขาย นะอันนี้ก็ มาชมความสวยงามก่อนนี่เห็นไหมสามต้น มีหมอนมีแล้วก็เป็น กระดุมอ่านี่กระดุม หมอนกระดุม อ่าอันนี้หมอน อันนี้สามต้นเยอะแล้วจะมียางใต้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวไปคลิปอื่นอันนี้มาชมทุเรียนที่ที่ติดอยู่ก่อนนี่ฮะดู โอ้โหอย่างนี้เลย นี่ไม่ร่วงเลยนะ ลูกใหม่ไม่ร่วงแล้วนะฮะ หยุดไปเลยฮะ แล้วขึ้นอย่างนี้เลยดูดิ โอ้ตายตายตายแล้ว สุดจริง โอ้โห สมบูรณ์มากฮะ สมบูรณ์มาก นี่ดูดิ เห็นไหมฮะ โหประทับใจเลยลุงประทับใจมากเลย ก็เขามีหลายสวนเหมือนกันที่ได้ที่ได้ใช้ตัวนี้อยู่นะ ผมก็ เอ่อมาเจอพอดี แล้วเราเห็นผลงานก็คือหน้างาน เห็นสวนเลยอ่ะ เห็นเห็นที่ว่าใบมันออกมาเองให้เห็นเลยเนี่ยมันมันกลางขนาดนี้เลย มันกลางใหญ่ขนาดนี้แล้วที่ผมชอบคือมันเป็นธาตุอาหาร เป็นเคมีเคมีผสมคือยังไง คือมันเป็นธาตุอาหาร มันไม่ใช่เคมีตัวอันตรายไม่ใช่ยายายาฆ่าแมลง เอาง่ายๆ แต่ว่าเขาใส่ตัวอินทรีย์เข้าไปด้วย เพื่อป้องกันแมลง ด้วยนี่ฮะมาดูสวนอย่างนี้นะ ลูกอย่างนี้เขาก็มีนะ ลูกที่ใกล้จะตัด นี่ฮะ ดูดิ โอ้ นี่ฮะโหเบ่งขนาดนี้เลย ยังยังไปได้อีกนะยังนะ ยังไม่ได้ตัดได้ขนาดนี้นะดูดิ นี่ฮะ โอ้ย นี่ฮะ สวนสมบูรณ์มาก ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะฮะ อ่า สมบูรณ์มากเลยนะ น้ำก็สระน้ำอยู่ตรงนู้นนะ ประมาณสามไร่ ขุด ก็ถึงหินลงไปเยอะอยู่ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะหลงลับแล หลงลับแลหกสิบกว่าต้นโซนนี้ นี่ฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็เพิ่งจะมาเห็นสวนสวยๆอยู่ข้างบ้านผมเนี่ย <laughs> อ่ะยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะ อันนี้เป็นคลิป เอ่อถ่ายความสวยงาม เอ่อในในสวนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวขายอีกคลิปหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ยังไปไม่ทั่วเลยเนี่ย